Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายนนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกนั่นเองนะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะดูให้จบนะคะมีไพ่ดีไพ่เตือนอะไรอาจารย์ก็จะได้บอกเลยนะคะโอเคส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตค่ะ2ถ้วย10เหรียญ5ถ้วย3เหรียญและก็ต่อมาด้วย Queen of Swords นะคะ สำหรับไพ่2ถ้วยนะบอกง่ายๆตรงไปตรงมาเลยก็คือเป็นไพ่ที่ชาวราศีพิจิกในอดีตนั้นมีการได้พบได้เจอกับคนที่เหมือนเป็นคนรู้ใจนะคะเหมือนว่าเอ๊ะคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับฉันและนิสัยไลฟ์สไตล์อะไรนั่นนี่นะคะที่มันมีความคล้ายคลึงกันกับชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะบางคนก็ได้ลงเอยได้แต่งงานกันแล้วก็ได้เช่นเดียวกันเพราะมันเป็นไพ่ในอดีตนั่นเองนะคะต่อมาเป็นไพ่10เหรียญสำหรับไพ่ในอดีตใบนี้ของชาวราศีพิจิกบอกให้รู้ว่า ใครก็ตามที่มีที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวกับ อะไรก็ตามมันสามารถเพิ่มพูนผลกำไรนะคะให้กับคุณในระยะหนึ่งนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยนะคะถือว่าสมมุติว่าคุณมีที่ดินสักแปลงหนึ่งนะคะ ซื้อมาตอนนั้นน่าจะราคา ครึ่งหนึ่งกับตอนนี้ด้วยซ้ำไปนะเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มมูลค่านะคะ นั่นหมายความว่าคุณก็ได้ผลกำไรนะคะจากที่นั้นๆหรือแปลงนั้นๆแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นพา คนรักหรือว่าคู่รักนั้นไปแนะนำนะคะกับพ่อแม่หรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะเป็นการแสดงออกหรือว่าอยากให้รู้ว่านี่แหละกำลังคบกับคนคนนี้อยู่นะอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันบางคนก็มีการแบบ ไปพูดคุยนะคะเขาเรียกว่าให้ผู้ใหญ่ไปคุยหรือว่ามีการมั่นหมายกันเอาไว้แล้วก็ได้เช่นเดียวกันเพราะมันเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วนั่นเองนะคะมีหลากหลายอารมณ์มากเลยชาวราศีพิจิกนะคะนะต่อมา เป็นไพ่5ถ้วยใบนี้ในช่วงอดีตนั้นบอกเลยนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะเสียดายนะคะแล้วก็เสียใจกับความรักความสัมพันธ์ที่มันจบลง นะ อาจารย์คิดว่านะคุณหรือเขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่อยากจะให้มันจบลงหรอกนะคะกับความสัมพันธ์แบบนี้แต่มันถึงเวลานะคะที่จะต้องเดินที่จะต้องเลือกที่จะต้องแบบ จากกันไปแต่อาจารย์ก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ปล่อยปละละเลยแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกน้อยอกน้อยใจมาเป็นเวลานานด้วยเช่นเดียวกันมันเหมือนสะสมความน้อยใจสะสมความ ไม่มีเวลาให้กันสะสมอะไรหลายๆอย่างนะจนมันระเบิดเหมือนเป็นระเบิดเวลาแล้วก็ห่างหายกันไปแล้วก็เพิ่งจะมาเห็นคุณค่าของกันและกันก็ต่อเมื่อไม่มีกันและกันอยู่แล้วนะคะมันค่อนข้างเศร้านะคะแต่มันก็เป็นความรักที่มันก็จบลงแล้วอะนะคะนึกถึงทีไรก็รู้สึกเสียดายนั่นแหละนะ ต่อมาก็เป็นไพ่สามเหรียญ ใบนี้นะคะส่วนมากในอดีตของชาวราศีพิจิกนั้นทำงานทำงานทำงานนะคะหรืออาจจะอยู่ในแวดวงของการทำงานหรือโฟกัสกับความมั่นคงของตัวเองจนไม่ได้มีเวลาออกไป พบปะผู้คนใหม่ๆนะคะหรืออะไรมากมายนะบางทีความรักจึงเกิดจากคนที่ใกล้ชิดอาจจะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเพื่อนสนิทกันหรือเป็นเพื่อนร่วมสถาบันนะคะเพื่อนร่วมบริษัทกันอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเกิดจากความใกล้ชิดสนิทสนมเริ่ม up level ไปเป็น คนรักหรือคนรู้ใจก็ได้นะ ต่อมา Queen of Swords ในอดีตของชาวราศีพิจิกโดยเฉพาะผู้หญิงนะไพ่ใบนี้นะคุณมีความมั่นใจในตัวเองคุณมีความเด็ดเดี่ยวมั่นคงการที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งผู้หญิงชาวราศีพิจิกค่อนข้างเด็ดเดี่ยวแล้วก็เด็ดขาดมากๆและค่อนข้างที่จะมีอีโก้ในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะเรียกง่ายๆเป็นสาวที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะบางทีถ้าคุณตัดสินใจไปแล้วแฟนคุณนะคะมาย้อนแย้งว่าเอ๊ะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกมันไม่น่าจะดีมันอะไรเนี่ย สาวชาวราศีพิจิกไม่ฟังนะคะฉันจะทำให้ได้และฉันเชื่อว่ามันต้องทำได้มันต้องเป็นไปได้อะไรประมาณนี้เลยนะคะเขาเรียกว่าค่อนข้างมีอีโก้นะคะต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีพิจิกไพ่ในอดีตใบนี้บอกให้รู้ว่าคุณเคยคบหาดูใจนะคะนะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ในอดีตเนาะกับผู้หญิงที่มีความเด็ดเดี่ยวมีความมั่นใจในตัวเองแถมบางทีเธออาจจะเอาแต่ใจตัวเองด้วยก็ได้นะอาจจะมีความมีอีโก้เข้ามาด้วยก็ได้บางทีหน้าที่การงานของเธออาจจะสูงหรืออาจจะดีกว่าคุณเธอจึงมีความมั่นใจในตัวเองไงนะคะนะมันออกมาในรูปแบบแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นไพ่ในอดีตของชาวราศีพิจิกส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำนะคะธาตุดินแล้วก็ชาวธาตุลมด้วย ต่อมาขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ ไพ่ใบแรกในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกได้ไพ่5ถ้วยอีกแล้วมาเป็นใบแรกเลย อัศวินถือดาบ The Fool 7ไม้แล้วก็ต่อมาด้วย7ดาบนะคะไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลย5ถ้วยนะคะอย่างที่บอกไปแล้วในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกก็ได้ไพ่5ถ้วยเช่นเดียวกันแสดงว่ามันยังหลงเหลือความรู้สึกเศร้าความรู้สึกเสียใจอ้อนวอนความรู้สึกฉันไม่น่าปล่อยให้เขา ต้องน้อยใจอย่างนี้ไม่น่าปล่อยให้ความรักเราพังลงอะไรประมาณนี้นะคะได้แต่นึกถึงอดีตเก่าๆคือในช่วงปัจจุบันนี้นะอาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีพิจิกจะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆหรือคนรักเก่าที่แบบอาจจะจบกันไม่สวยอาจจะจบกันไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันเอาจากออกจากสมองไม่ได้เลยนะมันต้องนึกมันต้องคิด ตลอดนะคะไม่ใช่ว่าชาวราศีพิจิกไม่อยากลืมนะยิ่งอยากลืมยิ่งจำนะคะมันดูย้อนแย้งกันนะคะนะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Knight of Swords สำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนั้นนะคะคุณไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคหรือไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาในชีวิตนะในมุมมองหนึ่งอาจารย์อยากจะขอแนะนำให้กับชาวราศีพิจิกทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเลยอย่ายอมแพ้นะคะอย่า เขาเรียกว่าอะไรยอมแพ้กับอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของคุณเพราะว่าในช่วงปัจจุบันนี้มันมีหลายเรื่องที่ให้คุณนั้นต้องมาได้แก้ปัญหาต้องเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะถ้าคุณเตรียมตัวเตรียมใจรับมือตั้งแต่เนิ่นๆนะ คุณจะ ตั้งตัวตั้งใจนะคะเพื่อที่จะรับมือกับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตได้ดีนะคะถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีพิจิกเลยก็แล้วกันนะคะค่อนข้างเข้ามาเยอะนะในช่วงนี้อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะบางคนอาจจะคุณอาจจะลืมไปแล้วล่ะว่าคนคนนี้นะคะเคยเข้ามาในชีวิตของคุณช่วงหนึ่งนะแล้วบังเอิญนะคะในช่วงนี้เขาติดต่อกลับมาหาคุณนะอาจจะเป็นการทักมาหากันหรือโทรมาหากันอาจจะเป็นการ ถามสารทุกข์สุขดิบหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่คุณไม่ได้คาดหวังไงว่าคนคนนี้จะติดต่อกลับมาหาคุณนะจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์แบบนี้เกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Fool ใบนี้ คือความเป็นเจ้าสำราญคือความอิสระ รักอิสระเหนือสิ่งอื่นใดโดยเฉพาะในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนะโดยเฉพาะคนโสดด้วยนะ การที่จะมาคบกับคนโสดชาวราศีพิจิกได้นี่ คุณค่อนข้างที่จะต้องใช้ความอดทนนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่รักอิสระมีความเจ้าสำราญชอบเดินทางนะคะชีพจรลงเท้าด้วยแหละนะคะแล้วก็เขาเป็นคนที่แบบสบายๆชิลๆอ่ะบางทีก็ชิลมากจนเกินไปนะคะ บางทีก็เหมือนดินพอกหางหมูงานอะไรเยอะแยะก็โอ้พรุ่งนี้ค่อยทำก็แล้วกันผัดวันประกันพรุ่งนี้ค่อยทำอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้อาจจะส่งผลเสียกับคุณได้อย่าทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ คิดแล้วก็ทำเลยนะคะเพราะว่าคุณชิลมามากพอแล้วในช่วงปัจจุบันนี้ควรที่จะจริงจังกับชีวิตได้แล้วนะเพราะว่ามันถือว่าเป็นไพ่เตือนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณเพื่อที่จะแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าคุณก็มีความมั่นคงในชีวิตนะถ้าคุณจริงจังขึ้นมาเนี่ยฉันก็น่ากลัวนะอะไรประมาณนี้แสดงให้ทุกคนได้เห็นนะคะ และในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ใครก็ตามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อายุน้อยกว่ากันนั้นเป็นคนที่รักอิสระ นะคะและก็ไม่ชอบให้แฟนมา ควบคุมชีวิตมาจู้จี้จุกจิกหรือโทรจิกหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่ชอบนะคะจะรู้สึกอึดอัดขึ้นทันทีนะคะ ต่อมา เป็นไพ่เจ็ดไม้ ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนั้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นเป็นคนที่ระแวงระวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อใจกันนะแต่มันอดที่จะระแวงระวังไม่ได้ก็เป็นคนคิดมากนะคะโดยเฉพาะช่วงปัจจุบันนี้อาจารย์บอกเลยชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่คิดมากคิดเล็กคิดน้อยอะไรก็คิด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 ไปก่อนนะทำไมคิดมากจังเลยนะคะ และไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วยิ่งแล้วไปกันใหญ่ต้องใช้ความอดทนสูงมากนะคะในช่วงนี้อดทนเพื่อลูกอดทนทำเพื่อครอบครัวหรือเป็นการรักษาสถานภาพของครอบครัวรักษาสถานภาพของพ่อของแม่ของภรรยาของสามีเอาไว้เพื่อที่จะให้ยังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่เพื่อลูกหรือเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คือมันต้องมีพื้นฐานของความอดทนด้วยนั่นเองสำหรับคนที่มีคู่แล้วด้วยนะ หรือแต่งงานแล้วนะคะต่อมาก็เป็นไพ่เจ็ดดาบ ใบนี้อาจารย์บอกเลย เป็นไพ่ที่ถ้าใครนะคะจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพิจิกในช่วงปัจจุบันนี้คุณต้องดูดีๆแล้วนะเพราะว่าต่อหน้าเขาอาจจะดีเอาอกเอาใจพูดจาดี take care ดีอะไรก็แล้วแต่แต่ลับหลังเขาอาจจะเป็นคนที่ โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลถ้าคุณจับไม่ได้ไล่ไม่ทันนี่ลื่นเหมือนปลาไหลเลยนะจริงๆนะคะคุณจับปลาไหลไม่ได้ยังไงเขาก็จับ คุณก็จับผิดเขาไม่ได้อย่างนั้นเลยนะคะอันนี้เป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ระวังว่าคนคนนี้ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวด้วยนะเขาอาจจะมีหลายคนด้วยซ้ำไปนะอันนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะคะนะเขาชอบแบบ มาหยอดคำหวานหรือมาอะไรประมาณนี้นี่ต้องระวังด้วยแล้วก็ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายต้องระวังมีคนจะ อยากที่จะขโมยผลงานของคุณนะอยากที่จะนินทาว่าร้ายใส่ร้ายชาวราศีพิจิกอยู่ก็ได้นะบางทีอาจจะมีส่วนด้วยไหมชาวราศีพิจิกบางทีเป็นคนตรงๆนะคะแล้วก็ตรงจนเกินไปบางทีก็พูดโผงผางจนเกินไปจนใครบางคนเขาไม่ถูกชะตาแล้วเขาอาจจะรู้สึก อิจฉาริษยาแล้วก็อยากจะใส่ร้ายคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะนะทางที่ดีอย่าไปพูดหรืออย่าไปแสดงอะไรให้มันเยอะแยะมากมายก็รู้อยู่ว่าคุณเป็นคนตรงไปตรงมานะคะแต่ในช่วงปัจจุบันนี้จะมีคนคอยใส่ร้ายหรือจะมีคนคอยริษยานะคะอยู่นั่นเองเนาะ โอเคในปัจจุบันชาวราศีพิจิกคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำนะคะธาตุลมธาตุไฟนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะของชาวราศีพิจิกค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะในเดือนกันยายนนะ8เหรียญ10ถ้วย1เหรียญ Wheel of Fortune และก็ต่อมาด้วย King of Cup สำหรับไพ่ใบแรกเปรียบเสมือนเป็นตัวตนของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกันยายนนี้เลยก็ว่าได้นะคะในอนาคตนี้นะคะคุณรู้สึกว่า เริ่มที่จะมี power ในตัวเองอยากจะทำนั่นทำนี่นะคะคือเริ่มที่จะลงมือทำแล้วนะคะจากในอดีตคุณอาจจะรู้สึกว่าคิดหรือมีไอเดียเยอะแยะมากมายแต่ในช่วง เดือนกันยายนนี้คุณจะเริ่มมีพลังเริ่มรู้สึกมี inspiration นะคะมีแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณหาแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ทำลงมือทำให้สำเร็จอาจารย์เชื่อว่าชาวราศีพิจิกนั้นทำได้ดีมากๆโดยเฉพาะการที่แสดงฝีมือแสดงความสามารถของคุณออกมาอาจารย์คิดว่าชาวราศีพิจิกมีอย่างแน่นอนนะคะค้นหาตัวเองให้เจอแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะสำหรับไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นอาจารย์อย่างที่อาจารย์ดูมา ทั้งหมดทั้ง 5 ใบนี้นะในอนาคตอันใกล้ชาวราศีพิจิกนั้นโฟกัสนะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของความมั่นคงของตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งนะในเรื่องของความรักโอ้ เอาลองลงมาก็แล้วกันอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่10ถ้วยสำหรับไพ่ใบนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังจะคบหาดูใจกับใครหรือกำลังคบกับใครอยู่ในช่วงนี้คุณก็ควรที่จะดูดีๆหน่อยนะ ว่าเขานั้นมีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะคะเพราะว่าคุณมีเสน่ห์นะกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือคนที่มีครอบครัวแล้วด้วยดึงดูดเขาเข้ามาบางทีคุณก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าเสน่ห์มันดึงดูดคนแบบนี้เข้ามาไงนะคะยังไงก็ดูดีๆก็แล้วกันบางทีเขาก็ไม่ได้บอกคุณหรอกว่าเขามีเจ้าของแล้วเขามีครอบครัวแล้วอันนี้เราต้องสังเกตเอาเองนะคะ และมีโอกาสว่าอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกนะคะที่อาจจะได้คบหาดูใจกับคนที่มีตำหนินะตำหนิในที่นี้อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกัน และสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะท่านใดที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมีลูกด้วยกันนะคะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ย คุณคิดว่าอยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะคะอะไรก็ตามนะคะในชีวิตจะวุ่นวายจะอะไรมากมายแค่อยากให้ครอบครัวนั้นมาอยู่ด้วยกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งแค่นี้ก็ทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความสุขมากแล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างไปทำงานต่างฝ่ายต่างไปใช้ชีวิตนะคะลูกก็ไปเรียนบ้างแหละพ่อแม่ก็ไปทำงานอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอยากจะหาเวลาได้มารวมกลุ่มรวมก้อนแล้วก็กลับมาเป็นครอบครัวกันนั่นเองนะคะต่อมาก็คือ Eight of Pentacles ไพ่หนึ่งเหรียญอาจารย์บอกเลยมีความโชคดีนะคะในการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะในกรณีนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนเงินน่าจะเป็นเงินก้อนเลยนะสำหรับบางคนอาจจะมีการลงทุนไว้อาจจะได้ผลกำไรอะไรมาสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าที่ได้มาเป็นเงินก้อนเลยนะคะอาจจะได้จากผลกำไรที่คุณไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินไว้หรือเปล่านะคะที่มันจะได้มาเป็นก้อนอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะและนะคะรวมไปถึงได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนที่คุณรักด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามันถือว่าเป็นไพ่ดีนะไพ่หนึ่งเหรียญนะ ดีไม่ดีชาวราศีพิจิกอาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยก็ว่าได้นะอันนี้ต้องเป็นการดูดวงแบบลึกๆส่วนตัวไปอีกทีหนึ่งนะคะนะอันนี้เป็นการดูแบบรวมๆนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ Wheel of Fortune ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะใบนี้แสดงให้เห็นว่าเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะ กงล้อแห่งอะไรอะชีวิตนะคะในช่วงชีวิตในอดีตของชาวราศีพิจิกนั้นเจออะไรมาเยอะแยะมากมายเหมือนตัวเองมีวิบากกรรมนะ พูดก็พูดนะว่าชาวราศีพิจิกนะเลเวลนะมันมีแค่ต่ำสุดแล้วก็สูงที่สุดมันไม่มีตรงกลางเลยคุณจะสัมผัสได้ว่าชีวิตคุณเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ เวลาจะมีความสุขก็สุขสุขมากเวลาจะทุกข์ก็ทุกข์มากเลยนะคะมันไม่สามารถที่จะหาตรงกลางได้เลยนะคะนี้ก็ลองสังเกตดูนะคะเพราะว่ามันเหมือนเป็นโชคชะตาเป็นชะตากรรมนะคะของชาวแมงป่องหรือว่าชาวราศีพิจิกนั่นเองนะคะ แต่อาจารย์ก็รู้สึกว่าใครก็ตาม ทำอะไรไว้คุณจะได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าชาวราศีพิจิกอาจจะเคยทำกรรมไม่ดีเอาไว้คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะคุณเคยทำกรรมดีไว้กับคนอื่นเคยช่วยเหลือคนอื่นคุณก็จะได้รับกรรมดีนั้นตอบแทนกลับคืนมาอาจารย์จำเป็นต้องพูดตรงๆบางทีบางคนอาจจะรู้สึกว่าเจ็บจี๊ดในหัวใจนะคะว่า ตัวเองเคยทำไม่ดีตัวเองเคยอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นผลกรรมว่างั้นเหอะนะคะนะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอพูดว่างั้นเหอะนะคะต่อมาก็คือ King of Cup ใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าตัวเอง70%ได้เลยนะแล้วผู้ชายคนนี้มีความเข้าใจคุณมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะเขาเป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่นนะอ่อนโยนเป็นเจนเทิลแมนมีความเป็นสุภาพบุรุษนะเพราะว่าไพ่ถ้วยมันเกี่ยวกับครอบครัวและความรู้สึกโดยตรงนะถึงเขาจะไม่ได้รวยอู้ฟู่อะไรมากมายแต่เขามีความรักความจริงใจให้กับคุณนะคะและเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารการกินและก็ชอบทำอาหารด้วยนะบางทีก็อาจจะชอบทำอาหารนะคะบริการสาวๆชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพิจิกนะ ผู้ชายชาวราศีพิจิกให้ความสำคัญกับการกินแล้วก็ให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารมากพอสมควรนะคะอาหารสะอาดไหมอันนี้อร่อยไหมอะไรประมาณนี้คือพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่เลือกพิถีพิถันในการกินว่างั้นเถอะนะคะการที่ มีคนรักหรือว่าผู้หญิงสักคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการกินหรือเอาใจใส่คุณในเรื่องของการกินอันนี้ก็สามารถที่จะชนะใจผู้ชายชาวราศีพิจิกได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะและผู้ชายชาวราศีพิจิกนะเวลาที่มีความรักคุณจะกลายเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้นมาทันทีเป็นคนที่อบอุ่นนะคะนะแต่เวลาที่เหมือนธาตุน้ำแหละถ้าน้ำมันร้อนปุ๊บโอ้โหค่อนข้างเดือดเลยนะเพราะว่าชาวราศีพิจิกเป็นธาตุน้ำนั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนกันยายนของชาวราศีพิจิกส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะธาตุน้ำ นะธาตุดินค่อนข้างเยอะนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สรุป ให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ 7 เหรียญ The Hermit แล้วก็ต่อมาด้วย 9 ไม้นะคะ สำหรับไพ่7เหรียญเป็นไพ่สรุปที่ง่ายๆตรงไปตรงมาเลยก็คือ คุณจะเป็นคนที่อยากจะมีเงินเก็บหรืออยากจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งมีโปรเจกต์อยู่ในหัวนะคะว่าอยากจะทำอันนี้นะอยากจะทำอันนั้นนะคือค่อนข้างที่จะมีโปรเจกต์มีไอเดียเยอะแยะมากมายเลยบางทีมันอาจจะขาดในเรื่องของทุนทรัพย์ไปหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยบางคนมีการลงทุนอยู่นะคะอยากจะเฝ้าดูแล้วก็เห็นว่าผลกำไรนั้นมันงอกเงยขึ้นไหมนะคะรวมไปถึงในเรื่องของความรักชาวราศีพิจิกนั้นจะเป็นคนที่ดูคนหรือว่าประเมินนะคะก็ดูศึกษาดูใจกันไปก่อนก็แล้วกันไม่ได้รีบเร่งไม่ได้รีบร้อนเหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนใจร้อนรีบเร่งคอมมิตเมนต์รีบเร่งที่จะรีบเป็นแฟนกันนะคะหรือรีบแต่งงานกันหรืออะไรประมาณนี้จะไม่รีบแล้วนะคะในช่วงนี้จะรู้สึกว่าชีวิตนั้นผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ คือถ้ารักกันก็ดูกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันถ้าใช่ก็คือใช่อะไรประมาณนี้นะคะอารมณ์ประมาณนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันมีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกันอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันไพ่ใบนี้บอกเลยนะคะเป็นไพ่ที่ชาวราศีพิจิกนั้นโลกส่วนตัวสูงมาก และก็รักสันโดษด้วยนะคะไม่ชอบเข้าสังคมเข้าสังคมปุ๊บรู้สึกว่าตัวเองนั้นมันไม่เป็นตัวเองอะนะคะ จะรู้สึกประหม่าขึ้นทันทีนะเพราะว่าชอบอยู่คนเดียวรักความสันโดษหรืออะไรประมาณนี้นะหรือบางทีชาวราศีพิจิกคนโสดนะยิ่งแล้วกันใหญ่นะเป็นคนที่สร้างกำแพงเพื่อป้องกันตัวเองนะคะจากความรักที่เคยเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมา ต่อไปนี้ไม่มีอะไรจะมาทำร้ายฉันได้อีกแล้วฉันจะสร้างกำแพงรอบตัวเองเลยนะคะใครจะเข้ามานั้นต้องพังกำแพง เข้ามาได้หรือว่าเป็นการเอาชนะใจชาวราศีพิจิกให้ได้ก่อนถึงจะได้เข้ามาคบกันหรือได้มาเป็นแฟนกับชาวราศีพิจิกอันนี้สำหรับกรณีคนโสดนะ และในกรณีของคนที่ มีคู่นะชาวราศีพิจิกนั้นก็ไม่เปลี่ยนตัวเองนะ เป็นคนโลกส่วนตัวยังไงส่วนตัวสูงยังไงก็ส่วนตัวสูงอย่างนั้นอย่ามาเปลี่ยนนิสัยชาวราศีพิจิกโดยเฉพาะโลกส่วนตัวสูงแล้วก็รักสันโดษถ้าคุณพยายามที่จะเปลี่ยนชาวราศีพิจิกในข้อนี้ปุ๊บชีวิตลำบากทันทีหรือว่าอึดอัดทันทีในความรักนะคะปล่อยให้เขาเป็นไปตามที่เขาอยากจะเป็นนะคะนะต่อมา เป็นไพ่เก้าไม้ใบนี้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในบางคู่นะทำไมยังคบทนคบกันอยู่นะทั้งที่มันอาจจะดีบ้าง3วันดี4วันไข้ทะเลาะกันแล้วก็กลับมาคบกันแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิมนะเหมือนว่ามันขาดกันไม่ได้เหมือนเป็นคู่เวรคู่กรรมว่างั้นเถอะไพ่ใบนี้นะคะเหมือนเป็นแบบ ยังไงคะอาจารย์ก็ยังไงก็เลิกกับเขาไม่ได้ยังไงก็กลับมาคบกันเหมือนเดิมนะคะในกรณีนี้อาจารย์เรียกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมก็แล้วกันนะตัดกันไม่ขาดหรือไปกันไม่พ้นนะคะบางทีบางคนคบกันนะคะไม่ไหวยังจะบอกไหวเลยนะคะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีพิจิกนะคะส่วนมากก็จะเป็นไพ่ที่ ดีบ้างไม่ดีบ้างยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ